สีหน้า reaction ของพี่โอเนาะ
ตอนนี้เรา สุดของโบสถ์แล้วเราโบสถ์แล้ว
แต่ถ้าท่านไม่หิวกระหาย ผมวางมือไปแล้วท่านไม่รู้สึกอะไร นั่นไม่ใช่ปัญหาของผม มันคือปัญหาของท่าน ในเวลานี้นะครับ ถ้าพี่น้องมาด้วยความเชื่อ อาการเจ็บป่วยจะหาย ยกมือขึ้นด้วยกันครับ Come on. Come on. In the name of Jesus. Come on. Come on. หรือฟื้นรักแรก หรือฟื้นรักแรก ร้อนขึ้น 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 พี่จอย พี่จอย ขับ ถ้าผีออกท่านก็จะเป็นไทย Come out in the name of Jesus. เอกออกมา เสียขับ บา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 ยาราบา Touch, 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 fire! Burn! Burn! Burn!
ให้ความรักพระองค์เป็นดังลมหายใจ ให้ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อเทิดทูนและจะรักพระองค์ตลอดไปให้ชีวิตข้าได้เป็นเหมือนดังดอกไม้ส่งกลิ่นหอมขึ้นไปให้พระองค์ทรงพอพระทัย และระลึกถึงข้าเมื่อใด
ภาษามุนนอละชมซาแต่แล้ว就这个这啥的闹和微微嘛啥啥这个啥嘛啥啥了，把啥包过呀呢嘛。那不那是啦还把这把不那不啦嘛，你说不个啥，你说么嘛，个啥套一个呢？啊不会不个啥嘛啥钱呢？不是不是吃家里的还年嘛，个是家嘛不啦不喏。
หัวใจสั่นแล้วก็เป็นคนที่ ตลอดเวลาหายใจไม่เต็มไม่อิ่มเนาะไม่เต็มเนาะแล้วก็ เมื่อมีคนบอกว่าอาจารย์จะมาเนี่ยเขาบอกว่า ตั้งใจไว้เลยว่า จะไปนมัสการฟื้นฟูด้วยเชื่อว่าถ้า ผู้รับใช้พระเจ้าที่ถามเพื่อเนี่ยจะได้รับการรักษาให้หาย เมื่อนมัสการเสร็จได้รับการอธิษฐานตอนนี้หายดีแล้วครับ นะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือรู้สึกมันเจ็บอยู่จุดหนึ่งเจ็บมากนะครับ แต่เมื่อนมัสการแล้วก็อาจารย์ไปอธิษฐานเพื่อเนี่ย หายเฉยเลยครับ ตอนนี้หายแล้วครับ
อาเมน
เนาะจะทะเลสิบลือสิวแล้วจะแล้วจะหนึ่งเรา อันนั้นก็จะซอชิกาเวตอกละเลยมันก็ตะก็เนี่ยให้ไกล หมอ ให้ตื่นละพี่เรา
แรกหนาวเนาะเขาใส่เสื้อกันหนาวมา แต่เมื่อมีการนมัสการนี่มัน สัมผัสไฟของพระเจ้าร้อนมากจนต้องถอดเสื้อออกไปนะครับ ก็อยู่ไม่ได้ครับ อยากจะอ้วกเนาะก็ออกไปข้างนอกก็อ้วกออกมานะครับ แรงมากนึกว่าเขาเปิดพัดลมให้ดูก็ไม่มีใครเปิดพัดลมให้เนาะ ร้อนมากแล้วก็ถึงหัวใจเลยครับเนาะ หัวใจโดนไฟเผาแบบร้อนมากแล้วก็ สัมผัสว่าพระเจ้าเข้ามาล้างชำระล้างชีวิตให้เหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้น
อาเมนฮาเลลูยา